เพื่อพรุ่งนี้
ของหนู
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 กำหนดให้ประชาชนไทย มีสิทธิเสมอภาคในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี โดยรัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ได้กำหนดนโยบายประกันโอกาสทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายให้เด็กวัยเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับทุกคน ได้เข้าเรียนอย่างต่อเนื่องจนจบหลักสูตร โดยมุ่งเน้นเป็นพิเศษในกลุ่มเด็กด้อยโอกาสตามพื้นที่ต่างๆ และกลุ่มเด็กพิการ เนื่องจากอำเภออมก๋อย ซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวน เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ข้อมูลการขาดโอกาสทางการศึกษาของเด็กวัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเฉลี่ยมีสูงถึงประมาณร้อยละ 57 ในปีการศึกษา 2538 สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ จึงจัดให้มีโครงการรณรงค์ เพื่อการจัดบริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ขึ้น เป็นโครงการตัวอย่างการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กด้อยโอกาสทุกกลุ่ม ทุกประเภท ที่จะสามารถนำไปขยายผลดำเนินงานในพื้นที่อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
มีอยู่หลายโรงเรียนในอำเภออมก๋อยที่จัดการศึกษาโดยให้เด็กมาพักกินนอนนะฮะ จัดระบบให้เด็กมากินนอน หรือเราเรียกว่าเด็กพึ่งตนเองนะครับ
บ้านผมไกลจากโรงเรียนประมาณ 2-3 กิโลครับ <coughs> 20 กิโลครับ ครับ ถ้าเดินมาครับ ไกลครับ ถ้าไม่มากินนอนที่นี่ครับ ผมไม่มีโอกาสได้เรียนครับ
สปช. สร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาคนและประเทศไทยให้ยั่งยืน